เอาไปปิ้งแล้วหอมค่ะ อร่อย สวัสดีค่ะ เมย์ค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะมาทำไข่ทรงเครื่องค่ะ ซึ่งเป็นเมนูโปรดตั้งแต่สมัยเด็กจนถึงตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงนะคะที่เราต้องใช้นะคะ ก็มีพริกไทยขาว พริกไทยดำค่ะ มีซีอิ๊วขาว มีน้ำตาลค่ะ แล้วก็มีผงชูรส แล้วก็รสดีค่ะ แล้วก็มีไม้นะคะสำหรับเอาไว้เสียบตอนที่จะเอาไข่ไปปิ้งนะคะ แล้วก็เราจะใช้ช้อนแบบนี้นะคะสำหรับเขาเรียกว่าอะไรอะเจาะรูไข่อะค่ะ แล้วก็งัด
งัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เปลือกไข่ขึ้นมา มีไม้อันนี้เอาไว้ คนข้างในไข่อะค่ะ เพื่อจะเอาตัวไข่ออกมาได้ง่าย เราจะมีอันนี้ไว้รองไข่นะคะสำหรับเอาไว้นึ่งค่ะสำหรับใครไม่มีเขาเรียกว่าอะไรที่ตั้งไข่ก็ใช้เป็นฟอยล์ทำเองก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นฝาเบียร์ฝาขวดน้ำก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะมาเริ่มเจาะไข่กันนะคะ ไข่อันนี้เมล้างแล้วนะคะ แล้วเราก็ใช้ ตะเกียบนะคะ ทำอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นรูสวยๆอย่างนี้นะคะ ก็ ต่อไปค่ะ ก็จะเจาะ นี่ค่ะ เราก็คนๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมย์ก็จะใช้เป็นตะแกรงนะคะ ถ้าใครมีผ้าขาวบางก็ใช้ผ้าขาวบางนะคะ คนก่อนแล้วกัน เนี่ยค่ะทุกคนเราก็จะได้เนื้อเนียนๆนะคะ ไม่มีเปลือกไข่ค่ะ เราก็จะมาปรุงรสกันเลยค่ะ นี่ก็จะใส่ น้ำตาลนะคะ ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ได้ค่ะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ ผงชูรส แล้วก็รสดีค่ะ พริกไทยดำแล้วก็พริกไทยขาวนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็คน เมย์ก็จะปั่นเอานะคะ ความเร็วไปเลย ประมาณนี้ค่ะ พอให้เครื่องปรุงแบบไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาเปลือกไข่นะคะ ไปล้างกันค่ะ แล้วพักเขาไว้ให้แห้งนะคะ เราก็จะ เอา น้ำไข่ที่เราปรุงเอาไว้นะคะ เอามาใส่เปลือกไข่ค่ะ นี่นะคะ เมย์ก็จะเอาเปลือกไข่มาล้างค่ะ ประมาณนี้ แล้วเมย์ก็จะ แต่งเขานะคะ ให้แบบ ตรงไหนที่มันเป็นเศษก็เอาออกได้เลยค่ะ ล้างด้วยน้ำเย็นนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเอาตากแห้งไว้นะคะ นี่นะคะ ไข่ที่เราล้างเสร็จแล้วนะคะ แล้วเขาก็แห้งแล้วเนาะ แล้วเราก็จะเอาไข่นะคะ มาใส่ในเหยือก อันนี้คือเมย์ไปกรองมาอีกรอบแล้วนะคะ เมย์กรองกับผ้าขาวบางนะคะ เพื่อจะให้ เขาเนี่ยเนียนแล้วก็ไม่มีเปลือกไข่อยู่ในนี้นะคะ แล้วเมย์ก็จะใส่ในขวดหยอดนะคะ เพื่อความง่ายต่อการหยอด โอเคค่ะ แล้วเราก็จะเอาที่ตั้งไข่นะคะ มาวางในซึ้งนะคะ ระหว่างนี้เมย์ก็ต้มน้ำ ให้เดือดนะคะ โอ้ร้อน เราก็มาหยอด นี่ค่ะ แล้วก็วางค่ะ โอ้ยบอกใครว่าไม่ต้องหยอดเต็มเนี่ย หยอดเต็มคือเก่าละ เราก็หยอดไปนะคะ ให้หมดนี่เนาะ นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้ว แล้วเราก็ยกเข้าเตาเลยค่ะ เราก็เอามานึ่งค่ะ ประมาณ 20 นาทีถึง 25 นาทีนะคะ เปิดไม่ต้องแรงค่ะ นี่นะคะทุกคนไข่ก็ได้ที่แล้วเนาะ นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาเสียบไม้กันค่ะ นี่นะคะ เขาก็จะร้อนนิดนึงนะทุกคน ก็รอให้เขาเย็นก็ได้นะคะ มีรีบค่ะ ก็เลย ไม้นึงเมย์จะใส่3ใบนะคะ แล้วเมย์ก็จะนำเขาไปปิ้งนะคะ นี่เลย นี่ค่ะ เราก็จะนำไข่มาปิ้งนะคะ นี่ค่ะ โอเค นี่เราก็ได้ไข่ปิ้งแล้วค่ะ โอเคค่ะ เราก็ได้ไข่ปิ้งแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันค่ะ แล้วก็ชิมค่ะ ว่าเป็นอย่างที่เราต้องการหรือเปล่า ร้อนค่ะ นี่นะคะ เอาไปปิ้งแล้วหอมค่ะ นี่ค่ะ ว้าว หอม อร่อย แล้วนี่นะคะก็คือไข่ปิ้งค่ะ ก็สามารถเอาไปทำตามกันได้เลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย <laughs> อร่อย